สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชาญชัยนะครับสำหรับวันนี้ ดรีม มอเตอร์ ก็มีเรื่องราวของรถบรรทุกสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะมาเล่าสู่หลายๆท่านฟัง แล้วก็ <coughs> รถคันนี้นะฮะเป็น Isuzu NMR 130 แรงปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2563 นะฮะความยาวของตัวถังอยู่ที่ 3 เมตรนะฮะแล้วก็รถคันนี้เป็นรถดัมเขาเรียกว่าดัมไซส์เล็กนะฮะดัม3คิวหรือดัม3เมตรนั่นเองนะฮะทีนี้ในส่วนเรื่องก่อนที่ผมจะไปพูดคุยในเรื่องของดัมผมขอพูดคุยในเรื่องของหัวเก๋งนิดหนึ่งนะฮะ ตอนแรกผมไปดูรถคันนี้นะครับผมไปดูเองเลยรถคันนี้สภาพ ถูกใจผมมาก นะฮะเจอครั้งแรกก็ปิ๊งเลยนะฮะในตอนนั้นก็ยังไม่ได้ล้างนะฮะสภาพเดิมๆอยู่คือรถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่ใช้งาน ในไซต์งานก่อสร้างของเขาเองนะฮะสภาพโดยรวมๆนะครับรถคันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาดูภายในนิดหนึ่งนะฮะ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่นะครับเบาะนี้ยังไม่มีขาดเลยนะฮะผ้าหลังคาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ไม่วิ่งน้อยด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิด 45,197 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ สภาพเฟอร์นิเจอร์ผ้ายางปูพื้นยังสวยงามตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะฮะเป็นรุ่นกระจก ประตูเนี่ยเป็นไฟฟ้านะฮะแล้วก็ <coughs> สภาพของหัวเก๋งทุกจุดเลยนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่มีการซ่อมสีขึ้นมาเลยนะฮะเป็นสีเดิมออกจากห้างยกเว้นหลังคานะครับที่เจ้าของเดิมเขาพ่นเป็นสีแดงเพื่อที่จะให้สอดรับกับดัมซึ่งหน้าโปรเป็นสีแดงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมๆของหัวเก๋งเนี่ย ทั้งคันไม่เคยทำสีไม่มีสีโป๊สีเดิมออกห้างมายังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ มีขากระจกนะครับชุบโครเมียมมาด้วยนะครับแต่งความเท่นิดนึงแล้วก็กันชนหน้าเป็นกันชน ขยายนิดนึงกันชนใหญ่นิดนึงนะฮะ ภาพรวมๆของยางก็อยู่ในสภาพประมาณ 40-50% นะครับสำหรับยางทั้งหมด 6 เส้น ภาพรวมๆก็อยู่ประมาณนี้นะฮะทีนี้รถคันนี้เป็นรถดัมขอพูดคุยในส่วนของดัมนิดหนึ่งนะครับ ดัมทั้งหมดเนี่ย ภาพรวมๆก็ยัง พื้นของดัมเนี่ย น่าแปลกไหมครับเป็นรถดัมดินจริงแต่ พื้นของกระบะเนี่ยไม่มีตรงจุดไหนที่แอ่นหรือ ยุบลงเลยนะฮะสภาพของแผ่นพื้นของกระบะเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์แบบทั้งหมดมีบางโคลนนะครับที่มีตำหนินิดนึงเห็นไหมครับตำหนินิดนึงแต่ในส่วนของคานของกระบะเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็กระบอกน้ำนะครับเป็นกระบอกน้ำของ3มิตรนะฮะซึ่งหลายๆท่านอยู่ในหัวใจอยู่แล้วสำหรับสายรถดำนะครับภาพรวมๆของกระบะดำเนี่ยตอนนี้ผมให้เห็นในสภาพเดิมๆเลยนะครับคือผมล้างออกมาอย่างเดียวผมยังไม่ได้ เก็บสียังไม่ได้ทำขัดแต่งแต่ประการใดเพราะว่ารถคันนี้ ถ้าสมมติว่า ผมอาจจะขายอยู่ในลักษณะ2แบบนะครับเป็นตามสภาพแบบนี้หรือให้ผมเก็บงานให้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเห็นไหมครับเรามาดูคัสซีกันนิดนึงสภาพคัสซีโดยรวมๆก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ ปั๊มเกียร์ฝากทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตรงจุดไหนที่มีผุหรือว่ามีการกระแทกการทับกันมาอยู่ในสภาพที่ไม่สวยเลยนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็ยังอยู่ดีๆนะครับนะฮะคัสซีก็ยังเงาแวบอยู่อันนี้คือเดิมๆที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรส่วนสำหรับแผงข้างนี้ก็ไม่ยากนะครับสำหรับถ้าจะทำสีนะครับก็ทำที่นี่แหละนะฮะถ้าอยากให้ทำสีผมก็จะทำให้จะเอาสีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของพื้นกระบะนะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูนิดหนึ่งด้านในของกระบะทุกท่านจะเห็นไหมครับว่า ภายในของกระบะเนี่ยพื้นยังสวยๆพื้นยังดีๆอยู่เลยนะฮะเพียงแต่ว่าสีมันถลอกเพราะการใช้งานซึ่งขั้นตอนพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับสำหรับการเก็บสีแล้วก็ฝาท้ายก็ ง่ายนิดเดียวนะครับทำสีใหม่ก็ จบแล้วก็สวยงามแล้วฝั่งด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสลักหูแหนบอะไรต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับยางรองแหนบเนี่ยก็ยังไม่ได้สึกหรออะไรนะครับเอามือจับดูก็โอ้ยังนุ่มมืออยู่เลยครับ เพราะนั้นเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปแบกน้ำหนักอะไรมากมายนะฮะแล้วก็ลืมให้ดูนิดนึงให้น้องถ่ายให้ดูนิดนึงท่อนะครับวางสแตนเลสมานะครับท่านเห็นไหมครับเนี่ย ท่อไอเสียนะครับจากท่อพักไปเนี่ยเป็นเลสหมดเลยนะฮะ เจ้าของรถค่อนข้างที่จะรักรถนะครับเนี่ย ครับนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันพื้นก็ยังสวยงามเนี่ยฮะเพจของสามมิตรเห็นไหมครับเนี่ย ของขึ้นชื่อเขาเลยผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ในสายดำนะครับจะเข้าใจดีแล้วก็บางโคนเห็นไหมก็จะมี น่าจะเป็นยางระเบิดใส่นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่มันไม่ได้ยากอะไรถ้าเราจะเก็บขึ้นมาให้มันสวยงามแล้วก็ถังเก็บอะไรถังเก็บเครื่องมือก็ ยังเป็นสแตนเลสเลยนะครับ กระบะตัวนี้ต่อมาจากอู่ชื่อดังของนครปฐมเขานะครับเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยหลายๆท่านรู้จักหมดนะครับแล้วก็ภาพรวมของฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับภายในคอนโซลแผงประตูมีรอยนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ว่า เยอะแยะอะไรนะฮะแต่ประตูทุกอย่างตะเข็บเดิมหมดนะครับ ดึงออกมาฝั่งนี้ก็เดิมทั้งหมดไม่มีสีโป๊นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รถคันนี้ห้องเครื่องเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับ ยกคนเดียวต้องสบายๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดู เครื่องยนต์นิดนึงเห็นไหมครับสภาพโดยรวมๆของเครื่องยนต์นะฮะโอ้โหยังแจ๋วแหววอยู่เลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น130แรงนะฮะเป็นที่ขึ้นชื่อของ Isuzu เขาในเรื่องของการ มีพละกำลังที่สูงแล้วก็ ประหยัดน้ำมันทุกท่านเห็นไหมครับ เมจิกที่ครับ ติ๊กติ๊กติ๊กไว้เนี่ยเห็นไหมครับตามรอยต่างๆเนี่ยยังไม่มีการขัดยังไม่มีการถอดเลยนะฮะสเปคห้างมายังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับนี่คือสเปค คุณสมบัติของเครื่องตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ในส่วนของหัวเก๋งเห็นไหมฮะแผ่นฟอยล์กันร้อนก็ยังเงาเงาอยู่เลยแล้วก็พื้นทุกอย่าง standard มาจากโรงงานยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเห็นไหมฮะสีนี้ก็คือมาจากโรงงานทั้งหมด ตะเข็บต่างๆที่มาจากโรงงานอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรถคันนี้ในเรื่องราวของ เหล็กในเรื่องราวของหัวเก๋งเรื่องราวของเครื่องยนต์ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับยางหน้าฝั่งนี้จะดีอยู่นะฮะ ภาพรวมๆของรถคันนี้นะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ใช้ในจุดที่ อับแล้วก็จุดที่เข้าออกยากจุดที่แคบนะครับรถไซส์นี้เป็นรถยอดนิยมใช้กับแมคโครตัวเล็กๆนะครับที่หลายๆท่านเคยเห็นนะครับแมคโคร คูโบต้าหรือยันมาเนี่ย <coughs> ไป ติดท้ายรถดัมไปเพื่อที่จะไปวิ่งงานแล้วรถคันนี้ก็วิ่งทอยของวิ่งส่งดินแล้วก็รถแบบนี้ที่บริษัทของเราก็มีการใช้งานอยู่ประจำนะครับวิ่งขน เศษขยะวิ่งขนดินนะฮะก็ใช้บริการของรถกลุ่มนี้นะครับสำหรับสภาพรถแบบนี้นะครับถ้าตามสภาพนี้นะครับถ้าตามสภาพนี้เลยเนี่ย แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ผมขายอยู่ที่ 630,000 บาทนะครับ 630,000 บาท แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าให้ผมเก็บสีให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยทั้งกระบะทั้งอะไรเนี่ย ผมขายอยู่ที่ 680,000 บาทนะฮะ <coughs> ผมเก็บขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงล่างผมจะเซ็ตให้ทั้งหมดตามมาตรฐานของดรีมมอเตอร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจระบีลูกปืนล้อซีลล้อทุกอย่างถ่ายของเหลวให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับดรีมมอเตอร์ทั้งหมดนะครับเก็บให้พร้อมให้สวยก็อยู่ในราคานี้ที่ผมแจ้งไปสนใจก็ทักเข้ามานะครับที่เบอร์ของผม 0816577048 เบอร์ของผมผมชาญชัยนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องราวของการซื้อแบบเงินสดก็มารับรถไปได้เลยแต่ถ้าสมมติว่า อยากจัดไฟแนนซ์ทางเราก็มีไฟแนนซ์ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็รถคันนี้ถ้าสมมติว่าผมส่งให้ลูกค้าไปแล้วเนี่ยผมก็มีการรับประกันเกือบจะทุกเรื่องนะครับมีอยู่2เรื่องที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้ง2รายการเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นผมรับประกันทั้งหมด1เดือนนะครับท่านใดที่สนใจในเรื่องราวของรถดัมมินิดัมเล็กๆนะครับทักเข้ามาได้นะครับจอดขายอยู่ที่ ดรีมมอเตอร์บางบัวทองสำหรับคลิปในการแนะนำรถ6ล้อเล็กสวยๆในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้นะครับพบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ